โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ ถ้าพูดถึงความเชื่อ มันก็มีอยู่หลายอย่างนะคะ ความเชื่อในอดีต ก็จะเป็นความเชื่อในกลุ่มหนึ่ง ความเชื่อในปัจจุบัน ก็จะมีความเชื่อที่หลากหลายอีกกลุ่มหนึ่ง ความเชื่อเป็นสิ่งที่ทำให้เราผลักดันตัวเอง ให้กระทำอะไรบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อได้เหมือนกันนะคะ หัวข้อชวนคิดในวันนี้ก็คือเป็นความเชื่ออีกอย่างหนึ่งนะคะ ในความเชื่อนี้ก็คือแนวคิดของ Niksen ค่ะ แนวคิดของ Niksen เป็นยังไง เขาบอกว่าแนวคิดนี้ เป็นการบอกให้เราอยู่เฉยๆ ก็ไม่ได้เปล่าประโยชน์นะ จริงหรือเรามาเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เราคงปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าในยุคนี้ในสมัยนี้ เรามาจะพัฒนาตัวเองให้เป็นมนุษย์ที่เรียกว่า productive เป็นการใช้ชีวิตในแต่ละวันให้คุ้มค่าให้มากที่สุด ซึ่งกำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงในช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะอ่านหนังสือ ฟังพอดแคสต์ หรือฟังคนรอบตัว ก็ล้วนมาจะแนะนำให้เราใช้ชีวิตแบบ productive กลายเป็นว่าหากในวันใดที่เราไม่มี productive เหมือนกับคนอื่นๆแล้วก็ความรู้สึกในใจก็คงจะเริ่มก่อตัวขึ้น กลายเป็นความรู้สึกผิดก็ว่าได้นะคะ ว่าทำไมฉันจึงไม่เป็น productive ซึ่งอาการเหล่านี้เขาก็มีชื่อเรียกนะคะ เขาเรียกว่า toxic productive ค่ะ ซึ่งในความเป็นจริงแล้ว หากเราไม่ได้มี productive เหมือนคนอื่นๆ แล้วก็บางครั้งเราอาจจะอยู่นอนบนเตียงไม่ทำอะไรเลย ก็ไม่ใช่ถือเป็นเรื่องผิดเช่นกันนะคะ และหนึ่งในแนวคิดที่มีลักษณะแบบนี้ก็คือแนวคิดของ Niksen นะคะ เรามาทำความรู้จักกับการใช้ชีวิตในแนวคิดแบบ Niksen กันนะคะ ซึ่งเป็นแนวคิดการใช้ชีวิตที่บอกว่าเราไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น อยู่เฉยๆก็พอแล้ว รู้ไหมว่าคำว่า Niksen หรือ Niksen เป็นคำภาษาดัตช์นะคะ ความหมายก็คือการไม่ทำอะไรเลย หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าการที่เราปล่อยตัวให้นั่ง นิ่งๆ หรือนอนอยู่เฉยๆ และใช้เวลาอยู่กับตัวเองอย่างเงียบๆ โดยหลักคิดและหลักการง่ายๆของแนวคิดนี้ก็คือ การปล่อยให้ตัวเราเองได้ผ่อนคลาย เพื่อช่วยลดความเครียด ความวิตกกังวล และเชื่อไหมคะว่าบางครั้งอาจจะช่วยให้เรามีไอเดียใหม่ๆได้อีกด้วยจากแนวคิดของ Niksen นะคะ แล้ว Niksen คล้ายกับการทำสมาธิหรือไม่ หลายคนอาจมองว่า Niksen กับการทำสมาธิคงจะเหมือนกัน แต่ในความเป็นจริงแล้ว เขาบอกว่าทั้ง Niksen กับการทำสมาธิแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ เพราะการทำสมาธิคือการที่เราต้องตั้งจิตใจให้มั่น และทำจิตใจให้สงบอยู่กับปัจจุบัน ตรงกันข้ามกับ Niksen นะคะ Niksen เขาบอกว่าเมื่อการอยู่เฉยๆ โดยไม่ได้เป็นการทำสมาธินะคะ เป็นเหมือนกับการนั่งคิด หรือเปรียบได้กับการนั่งฝันไปเรื่อยๆ ซึ่งบ่อยครั้งเมื่อเราปล่อยตัวเอง ได้นั่งคิดอะไรเรื่อยเปื่อย เชื่อไหมคะว่ามันจะเป็นหนทางหนึ่งที่ช่วยให้เราสามารถจัดการกับปัญหาบางอย่างได้ ถึงแม้ว่าการใช้ชีวิตตามแนวคิดของ Niksen ดูไม่น่าจะเป็นเรื่องที่ยากนะคะ แต่ขอบอกก่อนเลยนะคะว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายอย่างที่เราคิดนะคะ เพราะลองดูสภาพสังคมในปัจจุบันนี้นะคะ สังคมปัจจุบันไม่เคยหยุดหมุน และทุกอย่างก็เดินหน้าไปอย่างรวดเร็ว ทำให้พวกเราหลายๆคนนะคะ ไม่ชินกับการหยุดอยู่เฉยๆ โดยไม่ทำอะไรเลย เช่น ชีวิตในการทำงาน หลายครั้งเมื่อคิดไอเดียงานไม่ออก หลายคนก็มักจะกดดันตัวเอง ให้คิดงานให้ออกให้ได้ กลายเป็นว่าไอ้การกดดันตัวเองที่มากเกินไป ก็ไม่ได้ช่วยให้เราคิดงานได้ออกนะคะ ซ้ำร้ายกลับกลายเป็นการเพิ่มความเครียดให้กับตัวเอง รู้หรือไม่ว่าหนึ่งวิธีที่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนแนะนำ เมื่อเราคิดอะไรไม่ออก ก็คือไม่ต้องคิดนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นก่อน เพราะการที่เรากดดันตัวเราเองไว้กับงาน ผูกพัน ผูกมัดตัวเองไว้กับงาน ก็ยิ่งมีแต่การเพิ่มความเครียดเท่านั้นนะคะ การเลิกคิดที่ว่านี้ก็คือหนึ่งในพฤติกรรมตามแนวคิดของ Niksen นั่นเองค่ะ แล้วถ้าเราจะเริ่มต้นฝึกฝนตามแนวคิดของ Niksen เราต้องเริ่มต้นอย่างไรล่ะ คุณคาไทแคมเมอร์นักจิตบำบัด ได้แนะนำไว้ว่าสำหรับผู้เริ่มต้นทำ Niksen ลองเริ่มจากสิ่งง่ายๆก่อนนะคะ ด้วยการนั่งเฉยๆวันละ1นาที ไม่ผิดค่ะ นั่งเฉยๆวันละ1นาที ไม่ต้องทำอะไร แล้วก็ปล่อยให้สมองได้ผ่อนคลาย มาถึงตรงนี้ หากใครยังไม่เชื่อว่า จริงๆแล้วการปล่อยให้ตัวเองได้อยู่เฉยๆบ้าง จะสามารถช่วยให้เกิดไอเดียใหม่ๆได้มากมายได้จริงหรือไม่ ลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองง่ายๆ เพียงแค่1นาทีต่อวันนะคะ ไม่แน่ว่าครั้งนี้ บางครั้งการปล่อยตัวเองให้อยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรเลย อาจไม่ได้หมายความว่าเรากำลังใช้ชีวิตอย่างเปล่าประโยชน์อยู่ก็ได้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวที่มาฝากกันในวันนี้นะคะ แนวคิดของ Niksen อาจจะฟังดูแล้วตรงข้ามกับสิ่งที่เขาแนะนำในปัจจุบันนะคะ ที่ต้องการให้เรามี productive อยู่ตลอดเวลา จนทำให้เราเกิดความเครียด เพราะบางครั้ง productive ก็คงไม่ได้เกิดขึ้นทุกครั้ง ทุกนาที และทุกวันใช่ไหมคะ ดังนั้นการอยู่เฉยๆ ตามแนวคิดของ Niksen ไม่ต้องคิดอะไร และก็เริ่มฝันไปเรื่อยๆ อาจจะทำให้เรารู้สึกได้ผ่อนคลาย และเกิดไอเดียใหม่ๆขึ้นก็ได้ ลองดูก็ได้นะคะ แค่วันละ1นาทีต่อวัน จะยากหรือจะง่ายกับการอยู่กับตัวเอง เฉยๆ มันก็ไม่ง่ายนะคะ ขอบคุณที่รับฟังแล้วพบกันใน EP หน้า สวัสดีค่ะ